ศาสนา ทีนี้การเอา อิสลามศึกษาเข้ามาสู่ระบบโรงเรียนนี้ มาเป็นการเบียดบังและทำลายรายได้ทำลายวัฒนธรรมพื้นฐานของประเทศไทย นะครับ แล้วก็ไม่มีใครรับประกันได้ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นในอนาคตแน่นอนปัญหาหลักๆที่เราเจออยู่ก็คือความมั่นคงของประเทศไทย ซึ่ง พูดตรงๆนะครับ วิทยากรที่ หน่วยงานอิสลามคัดมาหรือกรรมการอิสลามประจำจังหวัด หรือมัสยิดคัดมาเนี่ยเป็นใครจากไหนมีความรู้แค่ไหนหรือไปเรียนรู้และจะมาสอนอะไรกับประเทศชาติบ้านเมืองเราไม่อาจทราบได้ แม้ว่าการศึกษา ที่มีอยู่ในปัจจุบันก็คือปอเนาะเราได้ยินข่าวว่ามีปัญหาในเรื่องการสอนเกี่ยวกับความมั่นคงของชาตินะครับ มีการจับอาชญากรหรือผู้ก่อการร้ายได้บ่อยๆ เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น มีการสอนอิสลามแบบปอเนาะขยายเข้าไปสู่ระบบโรงเรียนของกระทรวงศึกษาธิการทั่วประเทศแบบนี้ซึ่งจะเกิดปัญหากับชาติบ้านเมืองอย่างยิ่ง จึงวิงวอนหน่วยงานและผู้ที่มีส่วนในการกำกับนโยบายเรื่องนี้วอนนะครับอย่าให้อิสลามศึกษาเข้าไปอยู่ในระบบโรงเรียนเลยนะครับ ศาสนาถ้าอยากเผยแพร่ต้องตั้งโรงเรียนเองจัด กิจกรรมหารายได้มาส่งเสริมมาบริจาคกันเองเหมือนศาสนาอื่นๆนะครับ แค่มีโรงเรียนที่เป็นอยู่อย่างโรงเรียนปอเนาะนะครับ โรงเรียนศาสนาอื่นๆในภาคใต้ก็สร้างปัญหาให้ประเทศชาติบ้านเมืองเยอะแล้วขยายไปทั่วประเทศในรูปแบบของอิสลามศึกษา และมีการนำวิทยากรเข้าสู่ระบบ โรงเรียนในสถานที่ราชการนี่เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควรอย่างยิ่ง และเป็นอันตรายต่อชาติบ้านเมืองต่อคนไทยต่อประเทศชาติอย่างมากนะครับ ขอฝากไว้นะเท่านี้นะครับ